แล้วก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ที่ริมอ่างลำพะเพิงนะครับ ซึ่งโดย full option จริงครับอันนี้เป็นบริการ breakfast ครับ หมอหมีหนีเที่ยวสวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2566 นะครับ เช็คอุณหภูมินะครับ ช่วงนี้นะครับ ประเทศไทยอากาศหนาวนะครับ ไม่รู้จะเป็นหนาวสุดท้ายของปีหรือเปล่าครับ เช็คดูสภาพอากาศนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆพัทยาอากาศหนาวคงไม่เกินเขาใหญ่นะครับ แต่เราคงไม่ไปถึงเขาใหญ่นะครับ ไปที่วังน้ำเขียวครับนะครับ วังน้ำเขียวไปครับ ไปเที่ยวกัน วันนี้ก็แวะกาแฟริมทางนะครับ คาซาคาเฟ่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟคาซานาดีนะครับ ก่อนขึ้นเขาใหญ่นะครับ ขับรถง่วงก็จะแวะทานกาแฟก่อน <laughs> อะไรนะ แก้ง่วงวันนี้นะครับ สั่งอเมริกาโน่นะครับคั่วกลางนะครับ แล้วก็ ไม่ขมมากนะครับ ออกเปรี้ยวๆหน่อย รสชาติหอมนะครับ รสชาติหอมแต่รสเปรี้ยว ก็จะมานิดนึงปลาแรมปลาแรม
จ๋าแล้วเอาเครื่องกาแฟเรามา
กล้วยฉาบรสดั้งเดิมไม่มีน้ำตาล ก็ไม่หวานมากเพราะว่าไม่มีน้ำตาล
เราเคยกินแล้วมันอร่อยเราเคยซื้อกลับ
ส่วนคุณนายก็ซื้อเสบียงของว่างติดรถไปกินระหว่างเดินทาง หลังจากออกเดินทางจากพัทยานะครับ ประมาณเที่ยงนะครับ ตอนนี้หมอหมีก็ถึงที่พักเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับ สวยงามไหม ที่หมอหมีจะมาวันนี้ก็คือ Earth Element นะครับ Earth Element Resort นะครับ เป็นแต่งแบบสไตล์บาหลี สวยๆนะครับ อยู่สวยงามมากครับลมแรง นี่ก็จะมีอยู่แค่ 6 หลังนะครับวันนี้เราพักที่ V6 ไปดูครับไปดูครับ เป็นอย่างไรบ้างครับบรรยากาศริมน้ำตื่นตาตื่นใจไหมครับ บรรยากาศสวยจริงๆครับมีทั้งน้ำมีทั้งภูเขา ลมเย็นสบาย ครับห้องนี้เป็นห้อง V6 นะครับเป็นห้องที่ริมสุดนะครับแล้วก็เขาบอกว่าสวยงามนะครับมาดู ครับ นี่เป็น เตียงนอนครับเตียงนอนนะครับ ส่วนนั้นคือ นี่คือห้องพักนะครับ อยู่หน้าน้ำเลย มาดูห้องน้ำครับห้องน้ำ เนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้เป็นห้องน้ำ outdoor เลยนะครับ จกสวยงาม นะครับ มีต้นเฮลิโคเนีย อันนี้เป็น shower สำหรับอาบน้ำนะครับคืนนี้ ไหวหรือเปล่าอากาศเย็นมาก
เพื่อนหนูบอกว่าจากเชียงรายแล้ว
<laughs> ดูครับสวยงาม
ก็จะมีเพื่อนอยู่เป็นเพื่อน
เหมือนเดิมครับวันนี้มี6ห้อง มีเราอยู่ห้องเดียว <laughs> ตอนนี้อากาศ10 กว่าองศานะครับ น้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นพอคราวนี้พอลงจาก ฝักบัวมาสู่อากาศน่าจะเอาไม่อยู่ครับวันนี้ มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำ
ถ้าสมมติว่าจะอาบเป็นฝักบัวก็ให้เป็นหัวเลยป่ะ
สุดยอดเลย หลังจากดูห้องเรียบร้อยเก็บเสื้อผ้าเข้าห้องเรียบร้อยนะครับก็มาดื่มด่ำบรรยากาศบริเวณรอบนอกนะครับซึ่งจะมีสะพานสำหรับไปถ่ายรูปนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับก็คือ เขื่อนลำพระเพลิงครับเขื่อนลำพระเพลิง เสียงลมครับ นี่คือที่พักนะครับ นี้เป็นบรรยากาศที่ผมว่าสุดยอดมากเลยนะครับ สุดยอดมาก วันนี้ลมแรงครับ ลมแรงเป็นวันที่อุณหภูมิต่ำสุดอีกเหมือนกันครับ วันนี้ได้ประมาณ 10 กว่าองศาครับ <coughs> อันนี้ก็จะมีทั้งหมด6ห้องนะครับ 6 ห้อง 6 ห้องสวยๆนั่นเลยนะครับ ชอบมากครับบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ห้องพักนะครับ มีสไตล์มาก มีสะพานนะครับ สะพานสำหรับ มาชมวิวเขื่อน ลำพระเพลิงครับ ที่นี่นะครับก็คือ Earth Element นะครับ Earth Element Resort นะครับ Earth Element Resort ก็สมกับที่ตั้งใจมาสัมผัสอากาศหนาวนะครับ ลมแรงครับ ลมแรง ลมแรงมากแล้วก็วันนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 นะครับ แต่ดูแล้วน่าจะต่ำกว่านั้นเพราะว่าลมมันแรงก็ทำให้ อากาศ เย็นลงเหมือนกันนะครับ หลังจากดูห้องแล้วนะครับ ดู ทางเดินในรีสอร์ทนะครับ สวยงามครับ อันนี้เพิ่งสร้างมาไม่กี่เดือนนะครับ เพิ่งเสร็จไม่กี่เดือน ในส่วนของล็อบบี้ เรามาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำรวม เนี่ยเป็นชายหญิงนี่หญิงนะครับ ชาย มาฝั่งนี้ แค่ห้องน้ำการออกแบบก็มีสไตล์ครับ มีสไตล์ สวยงาม ก็สัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ตอนนี้พระอาทิตย์นะครับกำลังจะตกดินแล้วนะครับ ช่างเป็นบรรยากาศที่น่าพักผ่อนทิ้งตัวนะครับ ปล่อยวางเรื่องงานเรื่องวุ่นวายต่างๆ ก็รอไปทานอาหารเย็นครับ วันนี้ทางรีสอร์ทได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อย
สองคนทั้งรีสอร์ท ขึ้นเหนือไปน่านก็อยู่กันสองคน
สำหรับที่รีสอร์ทนะครับจะมีเซตเมนูอาหารเย็นนะครับจะมี เซตอาหารไทยยุโรปนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็เลือกเป็นเซตอาหารยุโรปนะครับ อันนี้ก็คือซีซ่าสลัดครับซีซ่าสลัด ซีซ่าสลัด จะมีซุปด้วยนะครับ ซุปกับ น่าจะเป็นขนมปังกระเทียมครับขนมปังกระเทียม แล้วก็จะ
เดี๋ยวคุยกับเด็กๆก่อน
test ซีซ่าสลัดนะครับซีซ่าสลัดนะครับ ผักสดๆครับผักสดๆขับรถผ่านมาก็มีพวก แปลงผักออร์แกนิกเยอะเลยนะครับ ที่วังน้ำเขียวนะครับ
ข้าวก่อนเลยอ่ะแล้วโทรหาอีกทีนึงแล้วส้มเป็นยังไง
นี่จะ test ซุปนะครับ ซุปกับ ขนมปังกระเทียมนะครับ ดูว่าเป็นซุปอะไร เดาไม่ออกว่าซุปอะไร ต้องถามเชฟ นี่ก็แซลมอนครับแซลมอนสเต็ก
เห็นไหมบอกให้นั่งฝั่งนี้ถูกต้องแล้วที่เราไม่ตั้ง
ซีซ่าสลัดนะครับซีซ่าสลัดผักเยอะๆ ซุปเห็ดอีกอย่างนะครับ อันนี้น่าเป็น ซุปอีกอย่างน่าเป็นซุปเห็ดนะครับ นะครับ ซุปเห็ดครับซุปเห็ด การันตีแล้วซุปเห็ด
แม่ไม่ก๋วยเตี๋ยว มาได้ออกบ้าน
จะลองสเต็กแซลมอนนะครับสเต็กแซลมอนอันนี้เลมอน ชิ้นใหญ่ๆ สเต็กแซลมอนชิ้นใหญ่ๆ กินกับไวน์เข้ากันอยู่ครับ นี่เป็นอะไรครับ
ไม่ได้
ริบอาย อายชิ้นใหญ่ๆ <laughs> กินหมดหรือเปล่านี่ <laughs> นะครับริบอายมาแล้วนะครับ
เมื่อกี้อัดคลิปอ่ะ
วีรศักดิ์ไม่อาบอยู่แล้วเลย
สะอาดอยู่แล้ว กำลังคุยกันว่าวันนี้อากาศหนาวจะอาบน้ำหรือเปล่านะครับ ห้องน้
Open air
ำ open air ด้วย
ไม่ใช่โอ้ห้องน้ำ outdoor ไม่ใช่ open air ห้องน้ำ outdoor
เป็นแอร์ outdoor ด้วย outdoor นี่คือ ribeye นะครับ ribeye สเต็กนะครับ วันนี้ อย่างที่บอกนะครับเซตอาหารยุโรปก็จะมีสเต็ก ribeye แซลมอน ซีซ่าสลัด ซุปเห็ดแล้วก็ซุปฟักทองขนมปังกระเทียมนะครับ คุ้มครับคุ้ม จะ test ribeye นะครับ test ribeye
พอผมเริ่มรีบเป็นไอ้หลังว่าไอ้เหี้ยมึงก็รีบเป็นไง กูไม่เคยทำเนาะ แต่ผมงานปูนนะงานปูนผมโอเค
ribeye นุ่มไหมครับ เอาไหม
กินค่ะเดี๋ยวกินแป๊บนึง
นุ่มมากครับ ribeye แบบ medium rare นุ่มๆฉ่ำๆ สเต็กครับ ฉ่ำๆแดงๆน้ำเกรวี่อีกนิดหนึ่งนะครับ
เวแล้วก็เป็นช่างอะไรครับ เขาคาดบน ความยาว
นุ่มนุ่มมาก
อืม
ตอนนี้ก็นั่ง <coughs> ทานอาหารที่ล็อบบี้นะครับตั้งแต่ 6:30 นตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งนะครับอุณหภูมิตอนนี้นะครับ18องศานะครับ18องศา18องศา กำลังเย็นสบายแต่ลมแรงมากครับเพราะว่า มันอยู่ริมเขื่อนเขื่อนลำพะเพิงลมจะตีจากน้ำเข้ามานะครับดีที่ว่า ทางรีสอร์ทเขาจัด landscape ดีนะครับห้องมันจะบัง ก็เลยทำให้ไม่ปะทะลมเต็มที่นะครับ อาจจะนั่งต่ออีกสักพักครับ
ชอบครับชอบ
ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งครับ อยากให้ สัมผัส เสียงลมนะครับลมแรงมาก ตอนนี้ก็จะเดิน ไปที่ห้องแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ลมแรงมากครับลมแรง ลมแรงอากาศเย็นสบายตอนนี้18องศา เสียงลมครับเสียงลม เสียงลมเสียงลม ลมแรงครับลมแรง ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนนะครับ เช็คอุณหภูมิคร่าวๆตอนนี้ก็ 15 องศาครับลมแรงมาก ตะวันฉายเดินเลยนั่นแหละ
ที่รีสอร์ทนะครับก็มีทีวี
เตะคูไป
ในห้องด้วยนะครับไว้ให้ดูนะครับวันนี้ก็ดูรายการนะครับ
เตะคูไป
ONE Championship นะครับเชียร์ตะวันฉายดูสิ
อย่าถอยอย่าถอยตะวันฉายเดิน เฮ้ยอย่ารวมอย่ารวม ก็เป็นอะไรที่ ชอบครับบรรยากาศแบบนี้ครับ ตอนเช้าๆนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเหนือภูเขาแล้วนะครับตอนนี้ ก็เวลา 6:30 นะครับ อุณหภูมิที่ รีสอร์ทตอนนี้ก็ 13 องศานะครับ 13 องศาแล้วก็ลมแรงนะครับเมื่อคืนลมแรงมาก บรรยากาศเช้านี้นะครับตอนนี้ 6:30 นะครับอุณหภูมิ 13 องศานะครับ เห็นว่า บรรยากาศริมเขื่อนลำพะเพิงนี้ สวยงามครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีมากเลยนะครับตื่นเช้าขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับที่ริมอ่างลำพะเพิงนะครับ ซึ่งโดยทั่วไป ตามที่เขาบอกครับบริเวณเขื่อนลำพะเพิงเป็นอะไรที่ อากาศเย็นนะครับเมื่อคืนลมแรงลมแรงสุดๆเลยเมื่อคืนนี่ลมแรงมาก เหมือนเดิมครับถึงแม้จะ 7 โมงเช้าแล้วนะครับลมแรงครับลมแรงลมแรงมากนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่นี่ผมถือว่าโอเคนะครับเป็นส่วนตัวมาก ก็ถือว่าเป็นรีสอร์ทใหม่นะครับที่ลงตัวผมว่าอีกสักหน่อยนี้ ลูกค้าแน่นมากเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็จองแทบจะเต็มหมดทุกหลังนะครับ สำหรับอาหารเช้าที่นี่นะครับก็จะมีกาแฟนะครับกาแฟเป็นกาแฟสดนะครับแล้วก็ ในส่วนของชาก็มี
หนู หนู รับรีบเลย
อาหารเช้าเช้านี้ครับ เป็นสลัด ถูกใจ <laughs> ผักสดๆ ร้อน ชาร้อนๆนะครับเห็นไหมที่รัก
ชุดเดินรีสอร์ทไม่ต้องขึ้นเหนือใช่ไหมคะ
ขนมปังก็จะมี อันนี้เขาเรียกอะไร
ครัวซอง
<laughs> ขนมปังนะครับก็จะมีครัวซองเล็กๆนะครับ หอมมาก
อ๋อลองค่ะ
หอม จิ้มกับ
แล้ว
น้ำสลัด เยี่ยม ลมยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ <laughs> ข้าวต้มนะครับข้าวต้มดูครับ <coughs> เป็น ซี่โครงหมูด้วยนะครับอันนี้ หมู ดูสลัดดูสลัดดูสลัดสดๆ ขนมปัง น้ำสลัด
ที่เช้านี้12 องศา
แตงโมผลไม้ มาชิมกันครับ
ทำไมเพิ่งจะมารู้สึกหนาวคุณวี
เช้านี้จัดไปครับ
หรือเอามือจับร้อนมา
เพิ่ม <coughs> ความอุ่นครับใช้มือ <laughs> ผมชอบครัวซองอร่อยมากเลยแล้วลองกินขนมปังครับ
อร่อยทุกอย่าง
ขนมปัง
อร่อยอร่อย ที่รัก ร่วง
สำหรับราคาห้องพักที่นี่นะครับ หมอหมีจองมา ราคา 4,500 บาทครับพร้อมอาหารเช้านะครับแล้วก็อาหารเย็นด้วย <coughs> อย่างที่เราทานเมื่อคืนครับเป็นชุดยุโรปนะครับ
มี afternoon tea ด้วยแต่ว่าเมื่อวานเรามาถึงช้า สินยกเค้าทรัพย์สินของโบราณสะสมกว่า 12 ล้าน แฉหัวหน้าแก๊งเพิ่งพ้นโทษหลังติดคุกมา 10 ปี
เอาไหม มาอยากให้กิน
เหลือเฟืองแป๊บนึง
ถ้าไม่กินเดี๋ยวปรึ๊บหมด ก็อย่างที่บอกครับ <coughs> ที่ รีสอร์ทนี้นะครับมีทั้งหมด6ห้องนะครับ <laughs> เมื่อคืนมีเราอยู่แค่2คนนะครับห้องเดียวนะครับแต่วันนี้ลูกค้าเต็มครับวันเสาร์ เช้ามาก็เลย ทางรีสอร์ทจัดอาหารให้เต็มที่เลยครับ <laughs> ตรงที่ตั้งที่นี่ก็คือบ้านโคกสำราญนะครับบ้านโคกสำราญนะครับก็จะเริ่มเป็น
แพ้เที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวนะครับเริ่มเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแล้วนะครับเริ่มมี รีสอร์ทเล็กๆขึ้นมามีแคมปิ้งกางเต็นท์นะครับ สอบถาม แม่บ้านนะครับเมื่อกี้ แถวนี้ราคายังไม่แพงครับ <laughs> ประมาณละไร่ละ 4-5 แสน มาอีกแล้วครับชุดใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะหลับสบายไหมคะ
ๆหลับสบายลม
ลม
นอนฟังเสียงลม
ลมเย็นมาก
<laughs> นอนฟังเสียงลม เช้าเดินชมริมน้ำ
ค่ะ
ลมแรงมั้งไง อาหารเช้าถือว่า full option จริงครับอันนี้ เป็นบริการ breakfast ครับ
ค่ะเหลืออะไรแจ้งได้เลยนะคะ
<laughs> คงมีเหลือ
คุณหมอไม่ทานเหรอคะ
อะไรครับ
ไม่ทานอะไรหรือเปล่าคะมีอะไรที่ไม่ทานเป็นพิเศษไหมคะ
ทาน ทุกอย่างเลยครับทานทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทานทุกอย่าง
ขอให้เป็นผักนี่
อันนี้ผักจากที่ไร่เราเอง
อืมที่ไหนครับ
อืม
พอดีจะทำผักออร์แกนิกอยู่ 10กว่าปีแล้วค่ะอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ
อ๋อที่ไหนครับ
อืม
แล้วก็เราส่งออกที่สิงคโปร์
อืม อ๋อสิงคโปร์ใช่ไหม ผมว่า
แต่ถ้าเป็นในบ้านเราก็ขายที่แมคโครมา3-4 ปีแล้วค่ะ
ผมว่าเจ้าของที่ต้องมีสไตล์ต้องไปเที่ยวมาจนอิ่มตัวแล้ว
ค่ะ ที่ไหนคะ
<laughs> เนี่ย
หมายถึงว่าพี่
ออกงานออกแบบ
อ๋อค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเที่ยวมากเท่าไหร่แล้วค่ะแต่
ค่ะ
พยายามหาเวลาไปก็
อืม
ไป
เออ
มาบ้างๆค่ะ
บ้างนะ
ค่ะ
สวยครับสวยแบบสร้างแบบเข้ากับ landscape ได้
ขอบพระคุณค่ะ
ที่สำคัญก็คือ ตรงนี้อะครับเมื่อคืนนี่ลมมันแรงใช่ไหมนั่งนี้ลมมันไม่ถึงเพราะว่า
มาไม่ถึงสบาย
ใช่ค่ะมันมีบ้านบัง
เออ เออถ้าไม่มีบ้านบางนี้นั่งไม่ได้
โอ้เต็มค่ะเหมือนหน้าบ้านนี่นั่งไม่ได้เลย
<laughs> นั่งไม่ได้ อืมครับครับครับ ขับมาง่ายครับดูรู้แล้ว
ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะเมื่อคืนมีเพื่อนเพื่อนทักมาแล้วก็จองวันที่29พอดีวันที่29มีลูกค้าเลื่อนเลื่อนพักออกไปสองบ้าน
อาจจะมา อืม อืม
อืม
แต่ก็เลยโพสต์ว่าเอ้ยมีเหลือสองบ้านเงี้ยทักมาก็บอกว่าพอดีเพื่อนมาวันนี้แล้วก็แบบ
อืม อืม
น่าพักมากเลยก็เลยทักมา
อ๋อน้องหรือเปล่า
เอ๊ะ
ที่เขาถาม
อะไร
ว่าห้องว่างหรือเปล่านะ
อะไร
อ๋อ
อืม
ก็เลยบอกว่าเห็นโพสต์ของคุณหมอก็เลยทักมาแล้วจองมาแล้ววันที่
ใช่ที่น้องคนนั้นไง
อะไร
29
น้องคนที่ว่าคุณหมอวันอังคารวันเสาร์เต็มไหมแล้วเราเพิ่งถามน้องเมื่อตอนเย็นอ่ะ
อ๋อ เออ
วันนี้มีเต็มมากแล้วตามสบายค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมครับ
ได้
ตอนนี้อาหารเช้า breakfast เต็มโต๊ะเลยครับเต็มโต๊ะ Full option full option ใส่ น้ำสลัดครับน้ำสลัด ก็อย่างที่ <coughs> เจ้าของนะครับคุณจ๋าพูดนะครับผักนี้เป็นผักออร์แกนิกที่ทางเจ้าของรีสอร์ทปลูกเองที่เขาใหญ่ครับส่งไปต่างประเทศด้วยสิงคโปร์ด้วยแมคโครด้วยนะครับ ชิมครับชิม
เมื่อเช้าไม่ได้เจอแกหรอไม่นั่งคุยกับแกหรอ
ไม่เกี่ยว
อ๋อพี่รู้ พี่รู้ว่าจ๋าเป็นพี่แล้วคุณหมอ
คง10 กว่าพี่แล้วนะ
แล้วเพื่อนมาคุณหมอมา
ไม่เลยนะ
นี่คุณหมอมา ไม่รู้ว่ามาคุยกับใคร แล้วคุยกับใครรู้ว่าคุยกับนี้กี่ก่อน
คุยกับ อาหารเช้าเยอะมากครับถ้ากินไม่หมดก็เกรงใจเขาก็เลยจะต้อง
กินให้หมด
พยายามกินให้หมด <laughs> ผักสลัดจะสดๆนะครับ อย่างที่ ถ้าเป็นออร์แกนิกนะครับ ตามห้างต่างก็จะราคาแพงมากนะครับ ขีดหนึ่งก็ เกือบร้อยก็มีนะครับ
เขามีคนกินอาหารเช้าด้วยนะ
โดยเฉพาะกินโอ๊ก
เออกัดลิ้นตัวเอง
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปหมออีหมี หรือในช่วงหมอหมีหนีเที่ยวจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ